เย้ วันนี้นะคะจะมาดู Official Trailer กี่หมื่นฟ้าค่ะ
ใช่
ก็มีตัว Pilot รู้สึกว่าพวกเราก็ดูด้วยกันด้วยมั้ง น่าจะถ้าไม่ใช่ไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวรูปก็ขึ้นมามาเองแหละว่าใคร react
น่าจะ จำไม่ได้ว่ามียุ้ยไหมแต่มีเราสองคนแน่
เอาเหรอ โอเค โอเค ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ แต่ว่าก่อนไปจ้า
ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแสนดีมีสุขนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ข้างเอ้ยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆด้วยค่ะ
คอมเมนต์พูดคุยนะคะ ถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเราค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยดูที่เราดู pilot ก็ไปดูกันได้ แต่ว่าเนี่ย trailer เนี่ย คือพี่ว่าน่าจะมีอะไรอัปเดตมากขึ้น
ใช่
เนาะทุกทุกคนเคยเห็นมาหมดแล้วแหละเนาะ
ใช่แล้ว
ใช่ใช่
เออ
ไม่รู้ว่าดูจากไหนแต่ว่าดูแล้วแหละ
เออ แต่พี่อ่ะจำไม่ได้เหมือนกันว่า react กับใคร
แต่นี่คือห้า
ห้านาทีค่ะจุกจุกๆไปจ้ะ
จุก ไปจ้า
เอ๊ะทำไมยุ้ยพูดตามพี่หมดเร็ว <laughs> ไปค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อที่รัก ใครๆ ก็ชอบบอกว่าผมทำตัวเป็นที่รักสมชื่อเลย
สวัสดีครับพี่
นึกถึงบ้านทรายทองเลยอะ
เฮ้ยกำลังจะพูดเลย
ความสุขกับการให้ คิดบวกเข้าไว้ ไม่อยากมีปัญหากับใคร
มีขนมไหม
จนกระทั่ง
โอ้หัว
โอ้โหเยอะด้วยอ่ะ
คำแรกที่เราจะพูดคือ
โอ้โหหล่อ
พี่หมื่นฟ้า
ไม่ได้ด่าพี่อุทาน
รุ่นพี่หล่อ
โอ้ยร้อน
ที่ใครๆก็พูดว่าอยากไปมีปัญหากับพี่เขานี่
โอ้ย
กาแฟน่าจะถือนานแล้วหรือเปล่า
พี่หมื่นฟ้าคงไม่น่าโกรธหรอกมั้ง
ไม่โกรธหรอกมึง ชิล
ไอ้นี้มึงเป็นน้องพี่หมื่นฟ้า confirm หน่อยดิว่าพี่หมื่นฟ้าหล่ออันตราย
มึงเพ้อเจ้อกันไปใหญ่แล้ว
จริง ตอนนั้นอะหนักกว่าตอนนี้อีก
เก็บเอาให้หน่อยครับ
อื้อหือโอ้โห
น้องแม่งโดนแน่เลยวะกูว่าไม่รอด
กูว่านะ พี่หมื่นฟ้าอาจจะรอสั่งเก็บมึงก็ได้
ถ้าพี่กูเป็นแบบที่พวกมึงพูดอะแก้มย้อยแม่งโดนเก็บไปนานแล้ว
หนุ่มน้อยโลกสวยฉายาเลย
น้องที่รัก พี่ขอยืมตัวน้องที่รัก
อ่านไม่ทันเหมือนกัน
อาจจะ
เร็วมาก
ว่าพี่โออ่ะแม่งไม่น่า
มาแบ่งกันอ่านได้ไหมคนละบรรทัดอ่ะ
ที่รักไม่ดื่มแอลกอฮอล์ค่ะพี่โอ
ไม่มีแอลกอฮอล์เลยครับ
โอ้โห ไม่มี
ไม่มีแอลกอฮอล์
ดื่มได้ครับ
พี่โอนิสัยไม่ดี
ไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะเมาเรือ
เขาเปลี่ยนตัวละครปะ
หมายจะเปลี่ยน
มึงเป็นใครมายุ่งเชี่ยอะไรด้วยวะ
นี่แฟนกู
อุ้ย
แฟนมึงเหรอ
ไม่
อืม
ไม่มีโดนต่อยนะคะ
รักปวดหัว แม่
พี่บายขึ้นมาก็เปลี่ยน
พ่อไม่ยอมหอมหัวรักอ่ะ
ความยอมของหัว
หอมหัวรักหน่อยหอมหัวรักหน่อย
รักปวดหัว
พ่อหอมหัวรักหน่อยนะ
ไปอ่ะ
เอาไงดีวะเนี่ย
พ่อหอมเลยจ้าจุ๊บ
พ่อพ่อเก็บเข้าบ้าน
หอมนะครับ
ไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ อุ้ยใครไปถ่ายอ่ะ
แกสร้างเรื่องแล้ว
ต้องปลาข้างบ้านชัวร์เพราะมันใกล้มาก
มันซูมแบบ
แกล้งเป็นแฟนกัน
คนในงานวันนั้นก็ต้องคิดว่าเราเป็น
ก็ไม่มีใครมาทันแรกเลย
ถ้าเราแกล้งเป็นแฟนกันไปเลยพี่โอก็จะไม่มาหาเรื่องพี่หมื่นฟ้าครับ พี่เขาก็จะได้ไม่มายุ่งกับรักด้วย
เฮ้ยพี่โดนน้องคนนั้นตก
พี่เห็นด้วยครับ
น้องเพื่อนเพื่อน
แต่ พี่แสดงออกไม่ค่อยเก่งอะครับ
รักว่ารักเอาอยู่
งั้นพี่คงต้องรบกวนเราแล้วแหละ
ตอนนี้เราตกลงแกล้งเป็นแฟนกันแล้วนะครับ
ครับ ตกลงแกล้งเป็นแฟนกัน
พวกเก่งๆอะมักรัก
พอเป็นแฟนกันนี่
แกล้งเป็น
เขาทำกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แกล้งยังไงนะ
พี่ฟ้านี่เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
อยู่สองคนก็แกล้ง
เก่งเรื่องความรักอะครับ
งงไปหมด
พี่ไม่ได้เก่งเรื่องความรักหรอก พี่กำลังเรียนรู้จากที่รักอยู่นะ
รักเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ใจสั่นๆนะหัวใจมันเต้นแรงอะ
ไม่ต้องบอกภูมิฐานก็รู้เลยว่าบ้านรวย ดูจากทรงเนี่ย
ทรงพี่พระเอกมาก
เขาอาบน้ำวันละกี่รอบ
โอ๊ยเฮ้ย เป็นอะไรไหมครับ
ไอ้ยา
โอ้ย
อ๋อมันมุมกล้องลูกมันมุมกล้อง
มัมหมีมัมหมี
พี่ดู
เราไม่ได้เป็นแฟนกับไอ้หมื่นฟ้าใช่ไหม
ผมกับพี่หมื่นฟ้าเป็นแฟนกันจริง
พอเอาไม้มาเล่นแล้วด่าไม่ลงเลย
เขินชัวร์
ทำไมอ่ะ
ที่มันแกล้งเป็นแฟนกันอ่ะ มันก็แกล้งคบกันไปแบบนั้นแหละ
ตัวละครไม่ดีเราต้องสับเติม
ใช่ปะ
ถูกคะ
อย่าเอาตัวจริงมา
ๆ พี่ฟ้าว่า ตอนนี้เราเหมือนแฟนกันหรือยังเหรอครับ
โอ้โหเหมือนมาก
ก็เกือบแล้วนะ
ชัดชัดไงแล้ว
ก็เรายัง ทำกันไม่ครบเลย
เรายังขาดอะไรอีกเหรอครับ พี่ฟ้าอย่าแกล้งรักสิครับ รักว่าอันนี้เก็บไว้ทำกับคนที่พี่ชอบจริง ๆ ดีกว่าไหมครับ
แล้วถ้าพี่ไม่ได้แกล้งนะครับ
เฮ้ย
กี่หมื่นฟ้า
ไอ้ยา
รักขอบคุณพี่ฟ้ามากๆนะครับ ที่ทำให้รักกล้าเป็นตัวเองมากขึ้น
ไม่ใช่แค่พี่หรอกที่เก่งอะแต่เป็นน้องที่รักที่เก่งเหมือนกันนะรู้ไหม
เนาะ
นั่น
โอ้ยไอ้เบฟ นี่คัดทำไมเนี่ย
คุณคุณอ่ะ
กูทำใจไม่ได้อ่ะ ขอกูทำใจแป๊บนึงได้ปะ
คนนั้นอ่ะหล่อๆและหล่อทุกคนงงอีกซ้ายสุดอ่ะ
เจ็ดพฤศจิกายน
โอ้ใกล้แล้วนะ
มากหน้าหลายตาจนแบบดูไม่ทัน
เฮ้ย พี่ก่อนได้ไหมพี่ก่อนเลยพี่ก่อนเลย
ได้
ก่อนอื่นสิ่งที่พี่ชอบมากที่สุดคือแสง
อืม
ใช่ป่ะพี่ชอบ
ใช่ใช่
พี่ชอบแสงแบบนี้
เหมือนเหมือนเหมือนปรับจากตัว pilot มาเยอะมาก
เออเราคือแสงอ่ะทุกคนเข้าใจความแบบเป็นธรรมชาติ มันจะมีความฟ้าฟ้านวลนวลๆป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออแต่พูดเฉดไม่ถูกอะ
มันมันมันจะฟ้าฟ้านวลนวลละมุนละมุน
เออ
สดใส
ใช่ มันสดใส มันดูแบบว่า เออ มัน มัน มันสดใสแล้วมันก็ดูละมุนนั่นแหละ
อืม
แล้วคือแบบมันดีมาก มันดูเป็น feel แบบเหมาะกับเรื่องอ่ะ มัน มันดูรู้เลยว่าอ่ะก็เขาเปิดมาแล้วว่ามันเป็นแบบว่า romantic comedy ใช่ไหม
Romantic ใช่
เออ แล้วมันดูอ่ะเออมันน่าดู มัน mood ทุกอย่างมันไปด้วยกันอ่ะแล้วตัว
อืม ใช่
trailer ตัดมาก็คือแบบอ่ะ ตรงตามที่แบบบอกมาเลยอ่ะ
เป๊ะ
อืม
ก็แอบรัก
ชื่อตัวละครก็แอบรัก
แกล้งๆอ่ะเนาะแกล้ง
แกล้งยังไงอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยน้องมีบอกด้วยนะว่าอย่างเงี้ยเก็บไว้ทำกับคนที่ตัวเองชอบดีกว่าอะไรอย่างงี้เออแต่พี่ว่าก็คงไม่ได้ดราม่าจ๋าอะไรขนาดนั้นมันก็แบบเป็นน่ารักกุ๊กกิ๊กเออ
อืม
เป็น feel แบบว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะก็เขาเรียกว่าเหมือนมีคนอ่ะ มายุ่งกับน้องใช่ไหมน้องก็เลยต้องแบบขอให้พี่อ่ะมาช่วยว่าเป็นแฟนหน่อย
อ่าใช่
อืม
แล้วพี่ว่าสุดท้ายก็อะไม่รู้ว่าตกหลุมรักตอนนั้น หรือตกหลุมรักตั้งแต่แรก แต่พี่อะรู้สึกว่าตั้งแต่แรก ตั้งแต่ที่บอลไปโดนระยิ้มแล้วอะ
ใช่หนูก็คิดอย่างนั้น
ใช่ปะ
อืมอืม
แบบ feel เรามันดูออกอ่ะ
คือคนบ้าที่ไหนอยู่ๆมาขอเราเป็นแฟนแบบปลอมๆก็เถอะแล้วอยู่ๆเราจะไปเป็นถ้าเราไม่รู้สึกอะไร
ตกลงแบบไวมาก
ใช่
สุดๆอ่ะ
แปลว่ารู้สึกค่ะ ฟันธงมัมหมี่ฟันธง
มาแล้ว
เขารักลูกฉันก่อนฟันธง
นี่ค่ะ
เอาเขาเป็นลูกนะ
พี่พอชัดเจน
แต่น้องน่ารักมาก
ลูกและแฟนลูกอย่างชัดเจน
ขนาดในเรื่องยังมี
ชัดเจน
พี่อยากไปเล่นเป็นคนนั้นมากเลย
คนนั้นคนไหน
ที่เป็นยา
อ๋อเบฟอ่ะพี่เบฟพี่เบฟ
เอออ่ะเออเคมีโทมัสก้องก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะจ๊ะ
อืม
ใช่ดีมาก
มันเขินคือดูตั้งแต่เริ่มจนจบก็คือเขินยิ้มตามทุกซีน
เอ้ยยุ้ยยุ้ยตามดูรายการด้วยนี่ใช่ปะรายการเขาอะ
อืม
เอล Friendship ของซีซั่นหนึ่งใช่ปะ
ของซีซั่นหนึ่ง
แต่พี่ยังไม่ได้ดู
หนูดูนิดนึงอ่ะ
เออเออเหมือนกันแบบว่าเห็นเคมีมาอยู่แล้วแหละ เห็นเคมีคู่นี้มาอยู่แล้ว แต่เราจะได้เห็นเต็มเต็มๆอันนั้นมันเคมีนอกจอแบบว่าไม่ได้แสดงละครไงอันนี้แบบแสดงซีรีส์แล้ว
อันนั้น ใช่
จะได้เห็นแบบเข้าถึงบทบาทแหละ หลังจากเป็นพี่โทมัสกับน้องก้องมานาน จะได้เป็นน้องที่รักกับพี่เลยนะหมื่นฟ้าเหรอ
พี่หมื่นฟ้า
เออพี่หมื่นฟ้า
แต่เขาบอกเลยเถอะว่าพี่หมื่นฟ้าเนี่ย โคตรหล่อเลย
ยุ้ยพูดดังๆยุ้ยพูดดังๆ
โคตรหล่อ
ดังอีกโคตรหล่อ
คือจะบอกว่าแบบเปิดตัวออกมาคือแบบพี่พระเอกอ่ะ
พี่แบบนั่งคิดไปเลยว่าหุยนี่มันแบบว่าโคตรพี่พระเอกในนิยายอะ
เปิด ตัวได้ออร่ามาก
คือหล่อมาก
คือนั่งคิดไปแล้วแบบโทมัสเขามียุคมืดบางประวัติดูแบบ
นั่นดิ
หล่อหล่ออะหล่อหล่ออะหล่อมากพี่จะมีอีกคนหนึ่งที่พี่โดนตกเหมือนกันอะเพื่อนเพื่อนน้องที่รักอะแต่ในเรื่องชื่ออะไรไม่รู้
จริง
นอกจอยังไม่รู้เลยว่าชื่ออะไรใครรู้มาขายที
เห็นแบบ เห็นแบบแบบ
คุณรู้จักปะพี่ไม่รู้จัก
ก็ไม่รู้จัก
ใครรู้ขายน้องหน่อยนะ คือโทมัสก้องอะรู้จักอยู่แล้ว แต่น้องคนนั้นอะ สะดุดตาเจเจมาก
พิมพ์พิมพ์มาเลยนะแสดงทุกคนตอนนี้เราอยากรู้เลยทุกคน
จีเจ เออใครอยากขายใครอยาก
เพื่อน
อยากขาย
ขายกัน
น้องที่รักคนนั้นน่ะ
ใครทักมา
มีคู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
เออ
อืมแต่ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นเลย
ไม่เป็นไรก็ถ้าไม่มีคู่ก็คู่กับแฟนเออแฟนคลับไป
รอ อืม
คนดูซีรีส์ไป feel เหมือนไอ้นี่ไง พระเอกมีไว้ให้นางเอกพระรองมีไว้ให้คนดู
อ่า อ๋อ
อันนี้ก็พระเอกมีไว้ให้เออหมื่นฟ้ามีไว้ให้ที่รัก
เหมือนฟ้าไหม ที่รัก
เออ
ส่วนเพื่อนที่รักเอาไว้ให้พวกเรา จบ
ไม่ตอนแรกนึกว่าจะชงเข้าตัวเอง
โอ้
ใจพี่อยากพูดมากแต่พี่กลัวแบบได้ปะวะ
มองหนูมองหนูมองเนี่ยพี่จะชงหรือเปล่า
โอ้ย
พี่เห็นแล้วเพราะว่ายุ้ยเอียงตัวมาปุ๊บพี่ก็แบบอืมไอ้ยุ้ยจะพูดเหมือนกันแน่เลย
ไม่คือ พอทุกคนเข้าใจ feel ป่ะถ้าเป็นเมื่อก่อนอะเราก็จะแบบเต็มปากเต็มคำใช่
อืม
อืม
ป่ะแต่พอเราเป็นสาววายที่อายุมากขึ้น
อืม
มันกลายเป็นแบบว่า
มัน
เราก็ชงเข้าตัวเองลำบากแล้วมันจะแบบ
นิดนึงอะเนาะเออ
เออ
ไอเราก็อยากชงให้แต่เราก็แบบ
ลูกหลานแล้ว เออ
เขาไม่พูดเข้าตัวเองยังไงดีนะ
เออ
ชงให้ทุกคนชงให้ทุกคน เอ็นดูเอ็นดูน่ารัก
เออ
ก็รอติดตามละกัน
ใช่ใกล้มาแล้วด้วย
สิบเจ็ดแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้ react ไหมนะเดี๋ยวดูก่อนละกัน
คอมเมนต์ถล่มทลายเข้ามา
เนาะแต่ว่าตัว pilot อะพี่ไปดูมากระแสตอบรับก็ใช้ได้อยู่นะ
ใช
ประมาณห้า
่
ห้าพันกว่ามั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะถ้าจำผิดขอโทษด้วยนะทุกคนแต่หมายถึงว่าค่ายดูมันดีอะคือเราอะไม่ค่อยทำเลยและฐานแฟนค่ายก็คือน้อยมากส่วนใหญ่ก็จะมาแค่จากวุ้นเรื่องวาย
อ่า ถูก พูดเรื่องวายใช่
หรืออะไรพวกเนี้ยที่เราเคย react อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ถูก
เออก็เนี่ยเออต้อนรับ welcome นะคะแฟนๆใช่ถ้าเกิดกระแสตอบรับดีอ่ะที่จริงอ่ะเราอ่ะตั้งใจว่าเราเราจะ
ต้อง ดูมันดีค่ะ
react เดือนนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เกินแบบเรื่องสองเรื่องแต่ถ้ามันดีจริงๆก็อาจจะแบบเพิ่ม
อือหือ ใช่ใช่ อาจจะเพิ่มมาใช่
เนาะโอเคประมาณนี้นะ
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้
โอเคไม่มีอะไรมากนอกจากหล่อมากค่ะ
หล่อมากโทมัสหล่อมาก
ใช่ ตอนนี้ทุกคน คลั่งไคล้กับพี่หมื่นฟ้าอยู่
เออจริง
อาบน้ำวันละกี่รอบค่ะ เพอแล้วเพอปะ
เพ้อมากเพ้อมาก
จบดีกว่าจบดีกว่า
โอเคโอเคประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นฝากด้วยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแสนดีมีสุขนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกดกระดิ่งข้างๆด้วยค่ะ
คอมเมนต์พูดคุยนะคะทุกคนถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเราค่ะคลิปนี้ก็ไปแล้วจ้าบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย